สักการะย่อยืนเสียงประคมคืนก้องโลกา พาชุลีองค์อนันตนาคราแม่ยาอุสานันภคาวดี ผู้ผู้ชงมิ่งมหาบารมีพร้อมหน้าตากียาทองคำสีปางตาลไหว้วานองค์ผู้สีสัตตาด้วยมโนบูชาเมยารัตนา
เป็นคนอุทัยธานีใกล้เคียงชัยนาทนครสวรรค์และเธอรู้จักอย่างดีเหมือนฉันที่เพ้อต้องเอาไปฝันเพียงหัวใจนำพาฉันบันทึกช่วงเวลา ส่งหาเธอฉันหยิบสมุดขึ้นมาเขียนเรียงความหาเธอ
plan ทริปเที่ยวอุทัยเมืองรองที่ต้องตั้งใจไป เท่านั้น สอง วัน หนึ่ง คืน ชื่นสุขหัวใจ ทริปง่ายๆ ลอกตามคลิปนี้ได้เลยครับทุกคน วันแรกช่วงเช้าไปวัดท่าซุงครับ วัดดังขึ้นชื่อเมืองอุทัย ไปวิหารแก้ววิหารกระจกสวยจับใจ เสร็จแล้วไปต่อปราสาททองคำแหล่งรวมพระพุทธรูปตั้งแต่สมัยหลวงพ่อฤาษีลิงดำยังอยู่ ตรงนี้ให้ขึ้นไปที่ชั้นสองนะครับ จะมีทางเดินแคบๆที่เต็มไปด้วยพระพุทธรูปจำนวนมาก เรียกว่าดินแดนมหัศจรรย์ แล้วไปทานข้าวเที่ยงที่อาณาจักรบ้องคาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่นที่คนชอบอาหารอีสานต้องมาทาน ที่นี่เพิ่งกลับมาเปิดใหม่ได้ไม่นานนะครับ แต่สถานที่สวยแนะนำต้องมาเลย ช่วงบ่ายขับรถไกลไปหุบป่าตาด หุบเขายุคจุลศิกห้ามพลาดกับต้นไม้ยุคดึกดำบรรพ์สวยงามประหลาดตา เสร็จแล้วไปเช็คอินเข้าที่พักครับ ที่บ้านภูเขา หนึ่งหกแปดโฮมสเตย์บ้านริมเขาบรรยากาศดี แต่ช่วงเย็นแนะนำไปเดินเล่นถ่ายรูปที่สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย ตรงนี้จะเป็นถนนเส้นตรงยาวๆล้อมรอบด้วยทุ่งหญ้าและภูเขานะครับ ช่วงเย็นๆตรงนี้บรรยากาศดีมาก ผมไปครั้งล่าสุดเห็นมีลานกางเต็นท์ด้วย ใครสนใจก็ติดต่อไปได้เลย คืนนี้นอนที่บ้านกระโจมนับดาวหนึ่งในบ้าน type สวยของบ้านภูเขา หนึ่งหกแปด ค่ำๆเราก็สั่งหมูกระทะมาปาร์ตี้ได้ด้วยครับ ตื่นเช้ามาที่นี่บรรยากาศดี อากาศบริสุทธิ์สูดออกซิเจนให้เต็มปอดชาร์จพลังชีวิตให้เต็มที่ เช็คเอาท์แล้วไปเที่ยวอำเภอบ้านไร่ มีวัดสวยริมเขาเขียวขจี วัดถ้ำเขาวง วัดเรือนไทยสุด unseen ของจังหวัดอุทัย วัดนี้สวยมากครับ อย่างกับภาพวาดเลย ไปต่อที่ต้นไม้ยักษ์ ต้นไม้ใหญ่ สี่สิบ คนโอบที่มีอายุกว่า ห้าร้อย ปี ใครมาที่นี่ต้องแวะมาเช็คอิน ออกจากตรงนี้คือการเดินทางกลับนะครับ ซึ่งถ้ากลับกทม เราจะผ่านอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณ ก็สามารถแวะเล่นน้ำที่หาดทรายขาว หรือถ้าชิลต่อช่วงเย็นกับการปั่นจักรยานเล่นที่เขื่อนกระเสียว ก็ฟินได้ยาวๆเลย อุทัยธานี เมืองรอง บรรยากาศดี ชีวิตนี้ต้องมาสักครั้ง
จังหวัดอุทัยธานีมีสิ่งดีๆมากมาย วัดท่าซุง ห้วยขาแข้ง ประเพณีตักบาตรเทโว แก่นมะกรูด วัดอุโปสถาราม หุบป่าตาด วิถีชาวแพสะแกกรัง